เธอชื่อว่าขวัญ อายุ สิบเก้า ปี ตอนที่ตัดสินใจหนีออกจากบ้านในจังหวัดเล็กๆ ที่เธอเติบโตมา พ่อแม่ของเธอเคร่งศาสนา เข้มงวด และก็ไม่เคยฟังเสียงของเธอเลย เธอรู้สึกเหมือนเป็นเงาของในบ้านหลังนั้น มีอยู่แต่ไม่มีใครมองเห็น เธอขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพด้วยเงินเก็บเพียงเล็กน้อย แล้วก็เบอร์โทรของเพื่อนคนหนึ่ง ที่เคยทำงานตอนกลางคืนด้วยกัน เธอไม่ได้คิดอะไรนอกจากขอให้ได้ออกมา เธอไม่ได้กลัวว่าเธอจะมีอนาคตหรือไม่ เธอแค่กลัวการอยู่ที่เดิม ชีวิตในกรุงเทพไม่ได้สวยงามอย่างที่เธอคิด ห้องเช่าเล็กๆที่มีเสียงทะเลาะกันทุกคืน งานพาร์ทไทม์ที่ต้องยิ้มแม้แต่จะเหนื่อยแทบที่จะล้ม และผู้ชายมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเธอ บางคนก็ดี บางคนก็เฉย บางคนก็แค่ผ่านมา เธอไม่เคยรักใครจริงๆ เธอแค่อยากให้มีใครสักคนหนึ่งเห็นเธอ จนกระทั่งเธอมาเจอกับชายหนุ่ม อายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ที่พูดจานุ่มนวล มีรถ มีงานดี แล้วก็ดูเหมือนจะเข้าใจเธอ ก็พาเธอไปกินข้าว ดูหนัง พาไปค้างที่คอนโดหรู เธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมีค่า แต่เขาไม่เคยถามว่าเธอเป็นใคร เขาไม่เคยถามว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง เขาแค่อยู่กับเธอในเวลาที่เขาว่างเท่านั้น และก็หายไปในเวลาที่เธอต้องการเขามากที่สุด เธอเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบาย คลื่นไส้ตอนเช้า เหนื่อยง่าย แล้วก็มีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงในร่างกาย เธอไปตรวจที่คลินิกเล็กๆย่านลาดพร้าว คุณตั้งครรภ์ได้ประมาณเจ็ดสัปดาห์แล้วนะคะ เธอก็นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนาน เธอไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไง เธอแค่ไม่รู้จะบอกใคร เธอโทรไปหาเขา เขาก็เงียบไปนาน แล้วเขาก็พูดว่า เธอก็จัดการเองได้ใช่ไหม เธอก็ถามว่ามันหมายความว่ายังไง เขาก็ตอบว่าเขาไม่พร้อม เธอน่าจะรู้ดี จากนั้นเขาก็วางสายไป เธอก็ไม่โทรหาเขาอีกเลย เธอกลับมาในห้องเช่าในคืนนั้น ฝนตกหนัก ถนนเปียก เธอเดินผ่านร้านขายของเก่า เห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งวางอยู่ที่หน้าร้าน ตาโต ผมฟู ใบหน้าเปื้อนฝุ่น เธอหยุดมองมันนานมาก แล้วก็เดินต่อไป ในคืนนั้นเธอหลับไม่ค่อยสนิท เธอฝันว่าเธอยืนอยู่กลางห้องมืดๆ มีเสียงเด็กทารกร้องไห้เบาๆอยู่ไกลๆ เธอเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนไปเจอเปลเด็กวางอยู่กลางห้อง ในเปลก็ไม่มีใคร มีแต่เสียงร้องที่ยังดังอยู่ เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นอย่างแรง เธอรู้ว่าเธอไม่พร้อม เธอรู้ว่าเธอไม่มีใคร เธอรู้ว่าเธอต้องการจัดการ ขวัญนั่งอยู่ในคลินิกเงียบๆย่านรัชดา ห้องสีขาวสะอาดแต่ก็เย็นเฉียบจนเธอรู้สึกได้ เหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้องแช่แข็งของความรู้สึก เธอไม่ได้มาคนเดียว แต่ก็ไม่มีใครอยู่ข้างๆ พยาบาลเดินเข้ามาพร้อมเอกสาร เธอไม่อ่าน เธอแค่เซ็น เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไปนะคะ เสียงนั้นสุภาพแต่ก็ดูห่างเหิน เหมือนพูดกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เธอ ขวัญก็พยักหน้าเบาๆ แล้วก็ก้มหน้ามองมือของตัวเอง มือที่เคยจับเขาเอาไว้แน่นในคืนที่คิดว่าเขาจะไม่ไปไหน มือที่เคยลูบท้องเบาๆ ตอนที่รู้ว่ามีอีกชีวิตหนึ่งอยู่ข้างใน มือที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือในการลบสิ่งนั้นออกไป เธอไม่ร้องไห้ เธอไม่พูด เธอแค่นิ่ง เสียงเครื่องมือในห้องข้างๆก็ดังแว่วมาเป็นระยะ เสียงโลหะกระทบกัน เสียงล้อเข็นเสียงฝีเท้า แต่เสียงที่เธอได้ยินชัดที่สุดนั่นก็คือ เสียงร้องไห้เบาๆที่ไม่มีใครพูดถึง เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน หรือมาจากใคร แต่เธอรู้ว่ามันมาจากหัวของเธอ เจ้าหน้าที่พาเธอเข้าไปในห้องผ่าตัดเล็กๆ เธอนอนลงบนเตียงอย่างเย็นเฉียบ แสงไฟสว่างจ้าเหนือหัว ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกสอบสวนมากกว่ารักษา หลับตาไว้นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปค่ะ เธอหลับตาแต่ทุกอย่างก็ไม่เร็ว มันช้าแล้วก็ช้ามาก เหมือนเวลามันถูกยืดออกไป เหมือนเสียงร้องไห้ในหัวของเธอมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเธอกำลังจมอยู่ในบางสิ่งที่ไม่มีใครช่วยได้ เธอฝัน ในฝันของเธอเธอยืนอยู่กลางห้องมืดๆอีกครั้งหนึ่ง เปลเด็กวางอยู่ตรงกลาง คราวนี้มีเด็กทารกนอนอยู่ในนั้น แต่เขาไม่ร้อง เขาแค่มองเธอ ดวงตาโตใสและว่างเปล่า เธอเดินเข้าไปใกล้ เด็กคนนั้นก็ยื่นมือออกมา เธอไม่กล้าจับ เธอแค่ยืนมอง แล้วเขาก็พูดเสียงเบาๆแต่ก็ชัดเจน แม่จำฉันได้ไหม เธอตื่นขึ้นมาในห้องพักฟื้น ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เธอลุกขึ้นมาช้าๆ เดินไปที่กระจก ใบหน้าของเธอดูเหมือนเดิม แต่ดวงตาไม่เหมือนเดิม เธอกลับไปที่ห้องเช่าในคืนนั้น เธอนั่งอยู่บนเตียงมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ฝนตกอีกแล้ว เธอได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่เสียงจากข้างนอก ไม่ใช่จากข้างใน แต่จากระหว่างความรู้สึกของเธอ เธอปิดไฟ นอนลง แต่ก็ไม่หลับ เธอแค่ฟังเสียงที่ไม่เคยเงียบ เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เสียงที่เธอไม่สามารถลบออกได้ ขวัญเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติหลังจากวันนั้น เธอไปทำงาน กลับห้องเช่า กินข้าวคนเดียว และก็นอนหลับแบบไม่สนิททุกคืน เธอไม่ฝันอีกเลย แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆไม่เคยหาย เธอเริ่มที่จะได้ยินเสียงทารกร้องไห้ในเวลาที่ไม่ควรที่จะมี ตอนอาบน้ำ ตอนเดินกลับห้อง ตอนนั่งอยู่บนรถเมล์ เสียงนั้นเบาแล้วก็สั้น เหมือนแค่เตือนว่าฉันยังอยู่ เธอไม่กล้าบอกใคร เธอไม่กล้าถามว่าเสียงนั้นคืออะไร เธอก็แค่เงียบ คืนหนึ่ง ขวัญกลับห้องช้ากว่าปกติ ฝนตกหนัก ถนนเปียก เธอเดินผ่านร้านขายของเก่าร้านเดิม ตุ๊กตาตัวเดิมก็ยังวางอยู่ที่หน้าร้าน แต่คราวนี้มันหันหน้ามาหาเธอ เธอก็หยุดมอง ดวงตาของตุ๊กตานั้นมันมีชีวิตมากกว่าครั้งก่อน เธอเดินกลับห้องโดยที่ไม่หันกลับไปมอง ในคืนนั้นเธอก็นอนปิดไฟ เธอนอนนิ่งๆ มองเพดาน แล้วเสียงมันก็มาอีกครั้งหนึ่ง เสียงร้องไห้เบาๆจากปลายเตียง เธอลุกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นอย่างแรง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้ว่าไม่มีใครไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร เธอเริ่มที่จะเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวในห้องตอนกลางคืน เธอเริ่มรู้สึกว่ามีคนเดินตามเธอเข้าห้องน้ำ เริ่มรู้สึกได้กลิ่นแป้งเด็กในห้องที่ไม่มีใครใช้มัน เธอเริ่มที่จะกลัว แต่มันไม่ใช่ผี เธอกลัวสิ่งที่เธอทำ กลัวสิ่งที่เธอลืม กลัวสิ่งที่เธอไม่เคยยอมรับ วันหนึ่ง เธอไปทำงานสาย เจ้านายก็ถามว่า เมื่อคืนไม่ได้นอนมาเหรอ เธอไม่ตอบ เธอแค่ยิ้มบางๆ เพื่อนร่วมงานก็เริ่มสังเกตว่าเธอพูดกับตัวเองบ่อยขึ้น บางครั้งเธอก็พูดเบาๆว่า ขอโทษนะ บางครั้งเธอก็พูดว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครถาม ไม่มีใครอยากรู้ เธอเริ่มที่จะเขียนจดบันทึกทุกวัน แต่เธอไม่ได้เขียนเรื่องของตัวเอง เธอเขียนเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อ ไม่มีวันเกิด ไม่มีใครรับรู้ เธอเขียนว่าเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ฉันจะไม่เคยเรียกชื่อเขาเลย เธอเริ่มที่จะวางขวดนมเปล่าไว้บนโต๊ะ เริ่มที่จะเปิดเพลงกล่อมเด็กก่อนนอน แล้วก็เตรียมห้องให้ใครบางคนที่ไม่มีใครเห็น ในคืนหนึ่ง เธอฝันอีกครั้งหนึ่ง ในฝันนั้นเธอยืนอยู่ในห้องมืดๆ เปลเด็กวางอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม เด็กคนนั้นนอนอยู่ในเปล เขาไม่ร้อง ไม่พูด เขาแค่มองเธอ เธอก็เดินเข้าไปใกล้ เขายื่นมือออกมาแล้วก็จับเธอเอาไว้ มือเล็กๆนั้นเย็นเฉียบ แต่เธอก็ไม่ปล่อย เขาพูดเบาๆว่า แม่จำฉันได้แล้วใช่ไหม เธอพยักหน้าจากนั้นเขาก็ยิ้มแล้วก็หายไป เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันนั้น ห้องนี้เงียบสนิท ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเงา ไม่มีกลิ่นแป้งเด็ก แต่เธอรู้ว่าเขายังอยู่ แค่ไม่ต้องเตือนเธออีกต่อไป เพราะเธอจำได้แล้ว ขวัญเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอก็ยังคงทำงาน ยังเดินทาง ยังพูดคุยกับคนรอบข้าง แต่ทุกอย่างเหมือนเกิดขึ้นในฉากที่เธอไม่ได้เป็นนักแสดงหลัก เธอแค่อยู่ในนั้น เธอเริ่มที่จะลืมสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น วางกุญแจไว้ตรงไหน ล็อกประตูหรือยัง หรือแม้แต่ชื่อของเพื่อนร่วมงานบางคนที่เธอคุยด้วยทุกวัน แต่สิ่งที่เธอไม่เคยลืมนั่นก็คือเสียงร้องไห้ เสียงนั้นไม่ดังขึ้นอีกแล้ว แต่มันอยู่ตลอดเวลา เหมือนเสียงพื้นหลังที่ไม่มีใครได้ยิน แต่เธอได้ยิน เธอเริ่มเห็นภาพเด็กทารกในสิ่งที่ไม่ควรที่จะเห็น ในฟองสบู่ที่แตกกระจาย ในเงาสะท้อนกระจกหน้าต่างรถเมล์ ในรอยเปื้อนบนผนังห้องน้ำ เธอไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าถามว่านี่คืออะไร เธอก็แค่เงียบเหมือนเดิม ในคืนหนึ่ง เธอกลับห้องช้า ฝนก็ตกหนักอีกครั้งหนึ่ง เธอเปิดประตูห้องเช่าแล้วก็หยุดนิ่ง ขวดนมที่เธอวางอยู่บนโต๊ะหายไป แทนที่ด้วยตุ๊กตาตัวเล็กๆที่เธอไม่เคยซื้อ เธอเดินเข้าไปใกล้ ตุ๊กตาตัวนั้นมีรอยเปื้อนสีแดงจางๆตรงหน้าอก เธอแค่นั่งลงตรงพื้นแล้วก็พูดเบาๆว่า ฉันขอโทษ ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่เธอรู้ดีว่าเขาได้ยิน และเธอก็เริ่มฝันอีกครั้งหนึ่ง เธอฝันยืนอยู่ในห้องมืดๆ เปลเด็กวางอยู่ตรงกลาง เด็กคนนั้นนอนอยู่ในเปล เขาไม่ร้อง เขาไม่พูด เขาแค่มองเธอ เขาพูดเบาๆว่า แม่ ฉันอยู่ในทุกอย่างที่เธอทำ เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันนั้น เธอไปทำงานตามปกติ แต่เธอเริ่มที่จะพูดกับตัวเองบ่อยๆ เธอเริ่มเขียนบันทึกทุกคืน เธอเริ่มเตรียมชีวิตให้ใครบางคนที่มองไม่เห็น เพื่อนร่วมงานก็เริ่มที่จะหลีกเลี่ยงเธอ เจ้านายก็เริ่มเตือนเรื่องพฤติกรรม แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ เธอแค่อยู่กับเขา เขาก็เริ่มอยู่ในทุกอย่าง ในเสียงลมหายใจของเธอ ในจังหวะหัวใจ ในความเงียบ ในความว่างเปล่า เธอรู้ว่าเขาไม่เคยไปไหน เธอรู้ว่าเขาไม่ต้องการให้อภัย เขาแค่อยากให้เธอจำ และเธอก็จำได้แล้ว